แม่ง
เฮ้ย
เวลารับรางวัลนี่ เหม็นยังวะโอ้โหขี้ไก่เต็มหัวเลย
ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย
หุยห้าโห
ฮาโฮ ฮี้วแสนวีขี้ไก่
เอา
หุยฮาโฮฮี้วแสนวี
หุยห้า
ปัด
ขี้ไก่
โอ้โหเหม็น
หุยฮาโฮฮี้วแสนวีขี้ไก่หุยฮาโฮฮี้วแสนวีขี้ไก่หุยฮาโฮฮี้วแสนวีขี้ไก่
เฮ้ย
หุยฮาโฮฮี้วแสนวีขี้ไก่หุยฮาโฮฮี้วแสนวีขี้ไก่
เฮ้ย ห้ามมาดิ ปัดก่อนเหม็น
หุยฮาโฮ
เอ๊ะ
มาเร็ว
ฮี้วแสนวีขี้ไก่หุย
ลบ
ห้าโหเฮียเสร็จแล้วพี่
หืมเหม็น
ฮะ
ทุกคนอยู่ในความสงบบัดนี้เจ้าของเล้าไก่มาแล้ว
เป็นไง อะไรลั่นบ้านไปหมดเลย เอ้าแสนลาวีโอ้โหอะไรเนี่ยขี้ไก่เต็มหัวหมดเลยท่าน
อ้าว โอ้โหย
กินหึ่มเลย
ท่านออกพญา
ไปทำอะไรกันมาจะไปจับไก่หรือไง
ท่านไม่ต้องมาพูดเลยนะวันนี้ท่านมากันดีแล้ว
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มีเรื่องอยากจะคุยกับท่านสักหน่อยอะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ท่านออกพญา
ว่าไง
วันนี้ฉันแสนลาวีไม่ยอมเด็ดขาดนะ
เป็นยังไงอ่ะ
ฉันไม่ยอมนะ
ไม่ยอมเรื่องอะไรท่าน
เนี่ยไอเนี่ยใคร ที่อยู่ในบ้านของท่านเนี่ย
เออ
เจ้าแผนเป็นลูกบุญธรรมของเราเอง
ลูกบุญธรรม
ถูกต้อง
อ้าวออกพญาหากแม้ว่าไอ้แผนเป็นลูกบุญธรรมของท่านท่านต้องจัดการให้ข้าด้วย
ทำไมมันทำผิดอะไรอ่ะ
อ้าวก็ข้าเนี่ยจะมาเยี่ยมเยือนท่านที่บ้านของท่าน แต่พอข้ามาถึงบ้านข้าเห็นไอ้แผนมันจับมือถือแขนกับนางข้าหลวงอังกาบ
ใช่
ฉันเนี่ยด้วยความหวังดี เข้ามาตักเตือนกับมันดีๆแต่มันเป็นนอกยังไง มันไม่รู้จักกาลเทศะ มันคิดจะสู้ฉันและถีบฉันนุ่นลงไปในเล้าไก่นุ่นออกพยา
เจ้าแผนทำขนาดนั้นเลย
ใช่แต่ท่านฟังไว้ด้วยนะ หากแม้ว่าเรื่องนี้ ท่านไม่จัดการ ความเรื่องนี้ ต้องล่วงรู้ ถึงหูองค์พระเจ้าเสือไทย อย่างแน่นอน
แสนละวี ใจเย็นก่อน เรื่องแค่นี้ เคลียร์ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะให้เจ้าแผนเนี่ยมาขอโทษอย่าให้รู้ถึงหูองค์พระเจ้าเสือเลยนะไม่รบกวนท่านเปล่าๆนะ
ท่านพูดแล้วนะ
เดี๋ยวฉันจัดการให้
จัดการให้ด้วย
เฮ้ยมีนี่ป่ะ
อ่ะ
88
อะไรนะ
88มีไหม
88ไม่มีอ่ะ
มีแต่อะไร
มึงขายลอตเตอรี่เหรอฮะ
มีแต่ไอเนี่ย MBK อะไรไม่ใช่
นั่นน่ะ
เฮ้ย
โปรโมทน่าดู
เฮ้ยมันเลขอะไรวะ MBK เรียกอะไร
มานั่งขำนั่งยิ้ม วันเดือนปีไม่เคยมาบ้านฉันออกพญาเดชา พอมีผู้ชายมาหน่อยแม้มาไม่ซ้ำวันเลย แล้วมากันกี่คนฮะมาไม่มาเปล่าพาพ่อมาทำไม
อ่า
นี่ก็ไม่ค้านลูกค้านเต้าลุง
เออ
ฮะ
มีแต่ผู้หญิงมาค่ะพ่ออยู่บ้านค่ะ
เอาผู้หญิงเหรอ
ค่ะ
แสดงร่างพ่อมาสิงเจ้าอยู่นะสิ
สอนรอดนะลุงอ่ะ
<laughs> มาทำไมมีธุระอะไรฮะ
ที่จริงอะมา
มีอะไร มาอะไร
หาหลวงประทาค่ะ
มาหานะข้าหลวงบนทาเธอก็รู้ว่านะข้าหลวงบนทาไม่อยู่ที่นี่แล้ว
คุณพระ
ฮะอ๋อ เอาอย่างนี้นะฉันไม่อยากเอาเรื่องพวกเธอมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยมาเหยียบที่นี่อีกออกไป
ไปเลย
ลาแล้วจ้ะ
โทษทีนะแล้วเจอกันใหม่นะ
เฮ้ยกลับหมดเลย
มาข้าหลวงกลับมาแล้ว
หวังว่าคราวหน้าจะไม่เจอชุดเขียวนะ
โอ้กลับไปหมด
ถ้ามึงไม่ชอบไงของแปลก
ไม่เขาเปลี่ยนชุดให้เขาเปลี่ยนชุดมา
อยากเจอออกพรรษาแล้ว
แผน ตอบพ่อสิลูก
เจ็บใจนะ
ครับพ่อ
ไปทำเขาจริงหรือเปล่า
คือแผนอธิบายได้นะครับพ่อถ้าพ่ออยากจะรู้
เอางี้ พ่อไม่ต้องการคำอธิบาย พ่อรู้ พ่อดูออกแต่ตัดปัญหาทุกอย่าง ทุกอย่างจะได้จบแค่วันนี้ถ้ารักพ่อเคารพพ่อ10 นิ้วของแผน ไปขอโทษแสนดาวีเขาได้ไหม
ไป
ทำเพื่อพ่อ
ได้ครับพ่อได้ครับได้ครับ
อ่ะ ไปลูกเป็นเด็กไปขอโทษผู้ใหญ่
เฮ้ยมันมายังวะ
มาแล้วแอ๊กไปเลย มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับพี่แสนละวี
แอ๊กเลยพี่
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
เป็นหัวหน้ามึงไง
อ้าว มึงคุยเลย
ในเรื่องพี่แบงค์ในเรื่อง
ผม แผนครับพี่
ไอ้แผนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับพี่
มึงมาทำไมวะ
คือว่าผมจะมาขอโทษพี่แสนดาวีนะครับ
ขอโทษเหรอวะ
ใช่ครับ
ขอโทษเรื่องอะไรวะ
เรื่อง
กูถามว่าเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่เขาถีบพี่ลงไปเล้าไก่ฮะ
เฮ้ย
มึงไม่ต้องยุ่ง
เรื่องอะไรวะ
เออ กูให้อภัย ไป ไป ไป
ออกมาเร็วเดี๋ยวหมากัด
มึงนี่นั่งขายลอตเตอรี่ไปยังต้องพูด แสนละวี
ว่ายังไงท่าน
เด็กขอโทษขอโพยแล้วก็ขอให้มันจบแค่ตรงนี้นะอ่ะ
ยังไม่จบ มันยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
เหลือใครล่ะถ้าแสนเลว
เฮ้ยอ่ะแสงสว่างสิ
แสงสว่าง
เอ้าชื่อแสงสว่างเหรอ
ใช่
ใช่
ก็ไม่รู้เห็นก็เรียกว่าไอ้เลวไอ้เลว
ไอเบลหรือเปล่า
อ๋อแสงสว่าง
แสงสว่าง
มีอะไรท่าน
มันยังเหลืออีกตัวหนึ่ง มันเหลือไอ้คนที่หน้าเหมือนลิงหัวขล้มอ่ะ
ใครหน้ามาเรียกขอล้ม
ได้ข่าวว่าขึ้นบอร์ดด้วย
บอก บอร์ดสาระความรู้
แหมพอกูใส่แล้วเนี่ยห้อยลอตเตอรี่นั่นน่ะบอกกูขึ้นบอร์ด
ใช่บอร์ดคนละบอร์ดครับ
แล้วบอร์ดอย่างเงี้ย
ใครคนไหนไอ้ผงเหรอ
ใช่
พี่
เดี๋ยวขอบคุณรางวัลจากต้อมนะครับ
พ่อแต่ว่าโนไม่ผิดนะคะ
โอ้โห
โน
ทำไมมันพูดแค่นี้กรีดการ์ดกันยังวะ
เออนี่กินการ์ดยัง
บอกพ่อไปสิเร็ว
อโนผิดหรือไม่ผิด
โนไม่ผิด
โนไม่ผิดแต่ถ้าโนรักพ่อเคารพพ่อทุกอย่างจะได้จบแค่วันนี้โนไปขอโทษเขาได้ไหม
เดี๋ยวตัว
โนทำเพื่อพ่อนะลูกนะ
พี่ครับ
เฮ้ยมันมายังวะ
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงพี่
เพราะเราไม่เข้าใจ กัน
มาฝั่งนี้ดิขอโทษฝั่งนี้
จึงไม่มีฉัน และไม่มีเธอ
อ้าว มาทำไมเราไปฝั่งนู้นสิ
เพราะความงี่เง่าของเรานะเออ
เฮ้ยฝั่งนี้
จึงไม่มีเธอและไม่มีฉัน
เร็วๆสิ เออ
เพราะเรามันเจ้าอารมณ์
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
สะกิด
มึงใช้อะไรสะกิดกู
ตีน
ใช้ตีน
อือฮึ
เฮ้ยทำมือกูเคือง
ดี ใช่มือบางทีไปล้างตูดมั่งอะไรมั่ง
เออ
เอามือ ไปเป็นเครื่องนะ
เออมึงมาใหม่หนึ่งมาใหม่
ว่าแต่ว่ามันทำไม่ได้อะดิ
ทำไมอ่ะ
ไอ้มันโอ้โห มันนอก
ไอ้บ้านนอก
ไอ้แผน
ไอ้บ้านนอก
ไอ้บ้านนอก
เดินจริง
กินโคลนสาบควายให้หึง
เออ
นี่กูคบกับมึงไปได้ยังไง
เฮ้ยด่ามันหน่อยวะ
มันอยู่บ้านนอกของมันก็ดีอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ตกไอ้ ควาย
มันยังไม่เจ็บ
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว
ใช่
ไอ้ชาติหมา แม้มันเจอหน้าพี่ครั้งแรกมันต่อยเลย เป็นผมนะพี่
อะไร
เป็นผมนะถ้าเกิดผมเจอพี่ครั้งแรกนะผมมีมีดนะผมแทงไส้แตก
โอ้ย ไป
เจอกัน
ไป
พ่อครับเสร็จแล้วครับ
ดีมากลูกโนอโนทำเพื่อพ่อพ่อก็ดีใจลูก
ครับ ครับ
แสนละวี
ครับ